สวัสดีครับ ชาว พี่น้องนะครับเรือยาวจำลองนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกเทคนิคนะครับในการทำนะครับตัว ของเหล็กฉากนะครับที่จำลองให้ยึดนะครับ ระหว่างโขนกับตัวเรือดูให้สมจริงนะครับสำหรับวัสดุที่ใช้นะครับก็คือลวดนะครับพันสายไฟชนิดแบนนะครับขนาดความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับวิธีการทำนะครับเราก็วัดนะครับขนาดความกว้างของตัวเรือนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ดินสอนะครับมาร์กจุดนะครับในสิ่งที่ เราต้องการจะยึดนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้นะครับทำการวัดนะครับและเจาะนะครับโดยผมเนี่ยจะใช้สว่านนะครับ นะครับโดยที่ใช้ไขควงดอกเล็กที่สุดนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปในการช่วยเจาะนะครับ เมื่อเจาะเสร็จแล้วนะครับเรามาทำการพับนะครับโดยการวิธีการพับนะครับผมก็ใช้คีมนะครับ ตัวนี้นะครับจับฉากนะครับแล้วก็ใช้ค้อนทุบนะครับเพื่อให้ได้ฉากออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ นำมาตัดนะครับตัดปุ๊บนะครับแล้วก็ติดนะครับกับตัวเรือโดยใช้กาวร้อนก่อนนะครับแล้วก็ยึดนะครับด้วยหมุดนะครับสำหรับหมุดตัวนี้นะครับผมใช้ตะปูนะครับที่ใช้ทำกระทงนะครับ ในการยึดนะครับเพื่อให้ดูสมจริงนะครับเนี่ยนะครับก็เป็นผลงานนะครับ ในการทำนะครับกับตัวยึดเหล็กฉากนะครับให้ดูสมจริงนะครับผมส่วนถ้าลำไหนใช้เหล็กฉากที่เป็นสีนะครับเราก็ค่อยพ่นหรือทาสีให้เข้ากับ ตัวเรืออีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วพบกับเทคนิคในขั้นต่อไป สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือยาวจำลอง